สวัสดีครับต้อนรับสู่ช่อง Parkmalody ดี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 นะนึกท่าเปิดช่องตัวเองไม่ค่อยได้นะทุกคนผมเลอะผมแบบผมของผมมันเริ่มยาวแล้วเดี๋ยวผมต้องไปหาตัดผมแล้วมันเริ่มปิดผมหน้าแล้วผมเริ่มรำคาญแล้วรำคาญผมหน้าตัวเองจริงผมอยากให้พี่ชายผมอะทุกคนพี่ชายผมกำลังจะเปิดร้านทำผมนะอีกหน่อยนะผมจะให้มันไปฝึกตัดผมหน้าเอาไว้ตัดผมของผมเพราะว่าผมจะใช้บริการพี่ชายตัวเองอะผมจะไม่ไปที่อื่นแล้วแต่ว่าต้องให้มันฝึกเก่งๆก่อนเดี๋ยวผมมันจะเสียทรงเพราะว่าพี่ผมเนี่ยมันสระไดเริ่มคล่องแล้วนะทุกคนใครสนใจร้านสระไดอะไรก็ติดต่อทางพี่ชายของผมได้ดูว่าจะเปิดวันไหนเผื่อใครอยู่แถวๆบริเวณนี้ก็อาจจะมาใช้บริการพี่ของผมได้อะไรเงี้ยประมาณนั้นนี่ไงเฮ้ยกูคนดีไหมกูโปรโมทให้ตั้งแต่ยังไม่ทันเปิดคลิปเลยกูก็โปรโมทให้แล้วคนดีจริงๆเลยนะเนี่ยโอเคกลับมาของเรานะตอนนี้อัปเดตในตอนนี้ผมกดติดตาม47คนมีคนติดตามทั้งหมด 658,700 นะครับแล้วก็มียอดกดถูกใจเมื่อไหร่มันจะ8ล้านมันขึ้น79งี้หลาย EP เนี่ยทุกคนเอาขึ้นมาอีกเอาให้มันเป็น8ล้านนาทีผมก็รออยู่เนี่ยเมื่อไหร่จะถึงเนี่ยฮะเฮ้ยทุกคนผมเรื่องจะบอกสำหรับใครที่ตามมาว่าอาจจะดูนุกปายเป็นแบบคลิปแรกแล้วก็ตามมาดูต่อหลังจากที่คลิปนั้น on air ไปปุ๊บเมื่อก่อนจะมีผมกับนุกที่กด follow กันแค่2คนใช่ไหมล่าสุดครับแท้เด้ ปายโอริโอก็ follow ผมมาเป็นไงกูดูเป็นคนที่แบบว่าต้องให้คนที่ยอด follow เยอะกว่ากดติดตามกูก่อนใช่ไหมกูถึงจะ follow ใครเนี่ยนึกออกไหมฉะนั้นผมจะบอกว่าคนที่ follow ผมก่อนเนี่ยขอบคุณทุกคนมากขอบคุณจริงๆที่ไม่ใช่ว่าผมหยิ่งหรืออะไรผมอะอยากดูเฉพาะสาวๆงานเขาดีจริง
Shake your body, baby girl, make it go side to side. Earthquake, earthquake, whoa, you.
มึงตัดภาพไปก่อนนะสมมุติว่าเราไม่รู้จักคนคนนี้นะเวลาเราเรียกคนเราต้องเรียกอย่างนี้ไหมเหรอ
Baby girl, make it go side to side. Earthquake, earthquake, whoa, you.
เป็นท่าเกาคางหมาทุกคนอย่าคิดทะลึ่งนะครับผมเป็นท่าเกาคางหมาเวลาหมานะเขาเกาเวลาเราเกาคางหมาเราก็จะอย่างนี้นะนี่เป็นท่าเกาคางหมาทุกคนในพอนับเขาจะไม่ใช่ชื่อเดียวกับในเนี่ยเด็กๆห้ามเข้าตามนะทุกคนเป็นคำเตือนไว้ก่อนเด็กๆที่อายุไม่ถึง20ปีบริบูรณ์ห้ามกดเข้าไปนะครับถามว่าสมัยก่อนการมีสื่ออย่างเงี้ยสำคัญมากเพราะว่าผมเองอ่ะจากที่ผมจะกดเข้าตั้งแต่อนุบาล3อ่ะผมก็กดเข้าตอนป.2 แทนผมดูคลิปโบครั้งแรกตอนป.4 อันนี้เขาเหมือนจะเป็นครูสอนภาษาเกาหลีป่ะถ้าจำไม่ผิดนะแต่อันนี้คือผมจะกดติดตามอยู่แค่2อย่างคือมีความรู้กับเซ็กซี่อะไรอันนี้เขารวมๆกันวันนี้เหมือนเดิมนะครับผมเราจะมาดูคนที่แท็กเรามาว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างซึ่งแน่นอนผมบอกทุกคนแล้วว่าไม่จำเป็นต้องเป็นสาวเซ็กซี่ก็ได้เป็นคลิปตลกนะผมก็ชอบดูคลิปตลกช่วงนี้รู้สึกว่าชีวิตหดหู่มากเพราะว่าอันนี้มันออกจะดราม่าหนึ่งเพราะว่าล่าสุดคือมีแมวมาตายที่บ้านแล้วผมเห็นหน้าแมวตอนที่แบบ อะไรอย่างเงี้ยผมหดหู่มากผมหดหู่สุดๆสีหน้าแมวตอนมันกำลังจะตายแล้วผมไปเจอพอดีมันตายที่บ้านผมก็รู้สึกว่าผมเก็บไปฝันเลยเก็บไปฝันว่าที่บ้านผมมีแมวเต็มเลยแล้วหมาเราวิ่งไล่กัดแมวเราก็ไล่ตีหมาออกไปอย่ายุ่งกับแมวอะไรเงี้ยเก็บไปฝันแล้วแมวทุกตัวทำหน้าแบบเดียวกันคือหน้าตอนที่ผมเห็นตอนที่แมวกำลังจะตายผมไม่จิตตกถ้าเกิดใครตาม story IG ผมจะรู้ว่าผมเคยตั้ง story แบบหดหู่เลยกูอะไรเงี้ยเพราะว่าผมไปเห็นหน้ามันแล้วผมก็คิดมากอะไรเงี้ยนะเป็นกำลังใจให้กูด้วยกูเครียดมากกูเห็นอะไรอย่างงี้ไม่ค่อยได้ วอลเล่ ไม่ใช่อะไรทุกคนในภาพผมอะผมรู้มันต้องตีโดนใครสักคนผมคิดว่าพี่แว่นคนนี้น่าจะโดนแบบอีกฝั่งหนึ่งอะไรเงี้ย ไอ้สัตว์หักมุม แล้วดนตรีโคตรบิว
You did it. You're helping. You're going to pick this up one little kernel at a time.
มึงต้อง ช่วยกูนะไอ้สัตว์
And you're going to like it because I'm fucking fed up with your bullshit.
ทำไมแมวต้องตายบ้านกูด้วยแล้วกูก็ไม่เห็นแมวในคลิปนี้ ไอ้ป้าทุกคนแมวที่บ้านตัวเท่านี้เลยตัวเล็กกว่านี้อีก ผมก็ไม่อินกับแมวนะแต่พอเมื่อวานนะผม เอามาอยู่ใน เนี่ย แล้วผมก็รู้สึกว่าทำไมมันน่ารักจังวะทุกคนต้องทำให้ผมลืมเรื่องนี้ไปให้ได้กูพยายามทำให้กูลืมกูเสือกมาเปิดเจอคลิปแมวไอ้สัตว์เอ้ย ไม่ใช่หรอก เย็ดแค่ เดี๋ยววันนั้นผมไปเล่นน้ำนะผมถ่ายให้ดูว่าเอากล้องอุ๊ยอวดกล้องใหม่วะทุกคนเห็นกล้องใหม่ <laughs> ผมเพิ่งซื้อกล้องใหม่มาทุกคนเห็นไหมเอาว่ากล้องที่ทุกคนจะเห็นแบบว่าไอ้แน่ทุกคนจะไม่ได้เห็นในคลิปทั่วไปนะครับอันนี้ผมอาจจะถ่ายเฉพาะแค่ช่องเพลงที่มันต้องตั้งเฉยๆแล้วก็ถ่ายเก็บมุมสวยแต่เกิดว่าเป็นกล้องที่ถ่ายออกไปข้างนอกถ่าย Vlog ถ่ายเมนูแม่นีถ่ายครัวต่างๆผมอาจจะใช้กล้องตัวนี้กล้องตัวนู้นอะใจลึกๆแล้วผมจะให้เป็นกล้องถ่ายรูปที่อะไรวันนี้มันเราพูดนอกเรื่องกันเยอะมากแต่มีหลายคนจริงๆก็ชอบนั่งฟังผมเล่านะมันเพลินๆอะไรเงี้ยก็ถือว่าเราได้นั่งคุยกันอะไรมากกว่าอันนี้ผมเห็นแล้วทุกคนผมก็ยังเม้นอยู่
ทำไงดีครับ กำลังชอบคนหนึ่งครับ กำลังจีบเขาอยู่ครับ จะให้ผมทำอย่างไร
หน้าตาน้องก็โคตรน่ารักเลยนะผมมองน้องหน้าตาบอย ต่อให้ปิดหน้าไงผมก็จะมองหน้าเขาตลอด คนไทยปะ หน้าเขาดูไม่เหมือนคนไทยเท่าไหร่นะ หูยนี่น่ารักจัดเลย
บ่เสียบ แต่ว่ามาเคียบมันคือหน่วยหน้า
แต่เพลงอะไรอ่ะ
ผมนั้นมีแต่ให้มีแต่
อันนี้หุ่นดีจริงนะคนนี้หุ่นดี
มีน้ำตา มีแต่อายสิพา
ผมว่ามันต้องมีลึกซึ้งกว่านั้นถ้าเกิดว่าจะขนาดนี้ โอมจงรักจงหลงลอยกระทง รู้เลยแบบนี้มีแฟนแน่เพราะว่าการลอยกระทงจริงแล้วอ่ะมันจะแบ่งอยู่2ประเภทคือประเภทที่1คืออย่างที่ผมบอกนะครับผมการลอยกระทงเนี่ยมันจะมีมันก็เปรียบเสมือนเทศกาลอีกอย่างนึงคือเทศกาลที่คนมีคู่ได้ไปลอยกระทงกับแฟนหรือคนที่เรารักเช่นครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับ คนที่ลงแบบนี้นะอีกอย่างหนึ่งคือการที่ลงอีกเทศกาลหนึ่งคือเทศกาลการโพสต์หาคู่ถ้าเกิดว่าเป็นคนมีที่โสดเนี่ยเขาจะต้องแบบว่าเหงาจังเลยไม่มีคนลอยกระทงด้วยอะไรมันต้องเป็นเวนี้ทุกคนแต่เนี่ยเขาบอกโอมจงรักแสดงว่าคนที่ถ่ายให้ต้องเป็นแฟนเขาแน่ๆผมลองพิมพ์ไว้นะครับผมไปพิมพ์ในช่องหมอที่สาวได้นะครับผมลองไปดูนะครับไปต่อคนเดิมแหละ
หากว่าเต แค่ว่าเต คิดฮอดว่าเต
ชอบดอกทานตะวันจังวะ
I got this thing, you'll be out round one.
เดี๋ยวรอผมมีแฟนทุกคนแต่งได้ผมถ่ายให้แต่ผมเก็บไว้ดูคนเดียวผมจะดูของผมคนเดียวผมไม่แบ่งปันให้ใคร ไอ้เหี้ย เขาอะไรวะแล้วข้างในคืออะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่เป็นผู้ชายคนแรกที่กูกด ปัดขวาใส่เขาเนี่ย คืออะไรอ่ะมันคือน้ำจิ้มอะไรอ่ะ
พี่เปรมไป พี่ปาล์มไป พี่จอยไปเพนกวินไป พี่ก้อยไป พี่ฟ้าไปแป๊บนึงนะ พี่วัวไปโอ้โห มีดไม่คมเลยไหมคะแม่ค้าแบบ หงุดหงิดใจ แป๊บนึงพี่แบม ขาไก่มันหั่นยาก มีดไม่คม รีบไหม รีบไปซื้อร้านอื่น รีบไปซื้อร้านอื่นพี่แบม
เป็นการขายและสดที่มีกิมมิคไงคนก็จะชอบกันอะไรเงี้ยนะทุกคนเราได้ดูคลิปกันน้อยมากเลยทุกคน EP นี้ผมขอโทษจริงผมมัวแต่นั่งโม้อะ
แก้วเราเป็นให้ได้ ถ้าเธอชอบผู้หญิงมีรักยิ้มเราเป็นให้ได้
เฮ้ย
ถ้าเธอชอบผู้หญิงตลก <laughs> เราเป็นให้ได้ ถ้าเธอชอบผู้หญิงปัญญาอ่อนเราก็เป็นให้ได้ แต่ถ้าเธอชอบผู้หญิงแบบมันกูเป็นให้ไม่ได้ขอโทษนะคะ อีดอกลาก่อน
เรามาดูต้นฉบับกันนะว่าจะเป็นไงเอ้ยได้อยู่
เธอชอบผู้หญิงมีแก้วเราเป็นให้ได้ถ้าเธอชอบผู้
โหยไปแก้มเยอะจังวะ
หญิงมีรักยิ้มเราเป็นให้ได้ ถ้าเธอชอบผู้หญิงตลก <laughs> เราเป็นให้ได้ ถ้าเธอชอบผู้หญิงปัญญาอ่อนเราก็เป็นให้ได้
ทุกคนนึกไทยสเปคผมว่าวะ ไม่ดูหุ่นอะ โหคนตามล้านแปดทำไมกูไม่รู้จักวะ
ถึงเธอจะคบฉันเล่นเล่นเธอเห็นฉันเป็น
อ่ะทุกคนคลิปสุดท้ายผมขอเลื่อนไปแล้วผมคิดว่าผมจะเจออันที่ถูกใจแล้วผมจะกดแล้ว
แม้ฉันเป็นคนที่เอาแต่ใจ โลกของฉันมันมีแต่เธอเท่านั้นช่วยส่งข้อความห่างเพียงนิดใจเอาความห่างเพียงแป๊บมัน
เอ้ยบ้าเอ้ย ทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่มาอยู่เป็นเพื่อนนะแล้วขอบคุณทุกคนที่ support เราตลอดเวลาอย่าลืมนะครับว่าช่อง Parkmalody ข้างใต้มันจะมีให้กดสมัครสมาชิกถ้าเกิดใครอยากสนับสนุนเราใครอยากเป็นกำลังใจให้เราด้วยการสนับสนุนเล็กๆน้อยๆเป็นกำลังใจให้เรามีทุนในการไปทำคลิปดีๆในการซื้ออุปกรณ์ดีๆมานำเสนอให้ทุกคนดูต่อไปก็กดสมัครสมาชิกกันได้นะครับอยู่ข้างล่างนี้นะครับมันจะมีคำว่าสมัครในข้างๆปุ่มติดตามเลยทุกคนก็20 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้ช่อง Parkmalody ได้ไปต่อด้วยนะครับผมวันนี้ช่อง Parkmalody ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ติดตามเลยช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 